สวัสดีครับ เรามาเจอกันหลังเกม Big Match นะครับกับ beelamsingtv นะครับ เอ่อโหโห คือต้องบอกอย่างนี้ครับ เกมที่จบลงไปที่บ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ที่เอติฮัดสเตเดียมเนี่ย ด้วยผลเสมอกับอาร์เซนอลใน สอง ทีมที่เป็น ผู้ท้าชิง พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลต้องบอกว่า ซิตี้เนี่ยเป็นแชมป์สี่สมัยนะฮะขณะเดียวกันอาร์เซนอลเนี่ยคือ ผู้ท้าชิงไฟต์บังคับ และผลออกมาที่ สอง ประตูต่อ สอง เนี่ย จริงเรา เราได้เห็น กันในครึ่งเวลาแรกแล้ว กับเกมที่มันเข้มข้น คุณภาพบุคลิกภาพนะครับของ นักฟุตบอลผู้จัดการทีม การต่อสู้ด้วยความแข็งแกร่ง การแลกกันด้วยกลยุทธ์ต่างๆ แท็กติกต่างๆนะครับการทำประตู การชิงไหวชิงพริบ และสิ่งที่ไม่ได้มีการเขียนบทเอาไว้นั่นก็คือการบาดเจ็บของโรดี้ แล้วก็การตัดสินของกรรมการ เพราะฉะนั้นนี่มันคือฟุตบอล elite ที่โอ้โห มันเกือบจะครบเครื่องแล้วนะสำหรับในในครึ่งแรกที่ผ่านมา แต่แทนที่ แทนที่พวกเราเนี่ยจะได้ดูฟุตบอลระดับคุณภาพต่อเนื่องกันไปในครึ่งหลัง ของคู่ต่อกรไล่ล่าแชมป์ ฟุตบอลอังกฤษในปีนี้นะฮะ จุดเปลี่ยนมันก็มาจากใบแดงในท้ายครึ่งแรกของอาร์เซนอลที่กลายว่าเราก็เลยต้องมาดูฟุตบอลที่ ต้องการ จะเล่นแบบนี้ นั่นก็คือได้ดูฟุตบอลที่ต้องกางตำรารุก กับฟุตบอลที่ต้องกางตำรารับในครึ่งหลังไปเลยครับ มันก็เลยขาดความสนุกไปเลย เพราะว่ามันเป็นมันเป็นในเรื่องของเทค เทคนิคและก็แท็กติกที่สถานการณ์มันมันมันบีบ ให้ทุกอย่างเนี่ยมันต้องเป็นแบบนั้น แล้วผมเชื่อว่าอาร์เซนอลก็ไม่ได้อยากเล่นแบบนี้หรอกนะครับ แต่ถ้าเขาฝืนไปเล่นหน้ากระดาน สี่ สี่ หนึ่ง อ่ะ เพราะว่า โดนไล่ออกไปคนหนึ่งเนี่ย พวกเขาโดนแทงช่องทั้งคืนแน่ โดนแทงตายแน่นอนนะครับ ทีนี้ครึ่งแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าซิตี้เนี่ยสตาร์ทดี ในจังหวะที่อาร์เซนอลเนี่ยหลงเหลี่ยม แล้วก็หลงตำแหน่งกันไปนิดเดียว โดนพลิกนิดเดียวจากคาราฟิออรี่นะครับ แล้วก็ในจังหวะที่เช็คไลน์และการเข้าประกบ ซึ่งไม่มีใครคิดหรอกว่าจะถูกพลิกลูกนั้นโดยซาวินโญ่ก่อน แล้วก็ไม่มีใครชิดตัวของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ฮาแลนด์ก็เลยสังหารประตูที่ หนึ่งร้อย ให้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ <coughs> แล้วก็ออกออกสตาร์ทในฟุตบอลลีกปีนี้ ห้า นัดยิงทุกเกมนะฮะ เรือใบนำเร็ว เก้า นาทีต้องบอก เก้า นาทีนำแล้วนำอย่างรวดเร็วและฮาแลนด์เนี่ยซัดประตูที่ หนึ่งร้อย ให้กับซิตี้นะครับ จาก หนึ่งร้อยห้า นัดที่ลงสนามทาบสถิติของคริสเตียโนโรนัลโดที่เคยทำไว้กับเรอัลมาดริดนะครับ หนึ่งร้อยห้า เกมแรกยิงได้ หนึ่งร้อย ประตูเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นี่คือ ซูเปอร์ที่สุดแล้วทั้งสองคน คือฮาแลนด์ยิงในพรีเมียร์ลีก เจ็ดสิบสาม นะครับ ยิงใน ยู ซี แอล สิบแปด ยิงใน เอฟ เอ คัพ แปด แล้วก็ยิงในลีกคัพอีกหนึ่งนะครับ ก็ทาบสถิติได้ แต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนโฉมหน้าไปหมดเลยท่านผู้ชมครับ ในจังหวะที่โรดี้เนี่ยไปล้มในจังหวะที่เบียดกันหน้าประตูของ ของอาร์เซนอล ซึ่งต้องตามกันต่อว่าโรดี้จะเจ็บขั้นไหนนะครับ ประเด็นก็คือพอโรดี้เจ็บออกจากสนามเนี่ยวิธีการเนี่ยมันเหมือนเดิมเลย แต่ว่าไอตัวที่ลงมากำกับเกมในแดนกลางเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับก็คือมาเตโอโควาซิสมันก็เลยเสียหายไปในระบบการเล่นเพราะว่าโรดี้เนี่ยฉากให้เพื่อนทำฉากให้เพื่อน แล้วก็เล่นในพื้นที่ที่ได้เปรียบ แต่ในขณะเดียวกันโควาซิสเนี่ยคนละคนละแบบกันเขาจะคอยวิ่งเสียบตามจุดต่างๆเพราะนั้นก็เลยเสียหายนะครับแล้วก็นาทีเดียวหลังที่โรดี้ออกจากสนามไปเนี่ยคาราฟิออรี่ก็ ที่สตาร์ทเกมแรก ในฐานะตัวจริงกับอาร์เซนอลเนี่ยยิงลูกนั้นตีเสมอได้ดีมากมันเป็นจังหวะที่ซิตี้เนี่ยกำลังปั่นป่วน มีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บแล้วเสียสมาธิในจังหวะที่กำลังเซตทีม แล้วก็ก้มหน้าจากการเสียฟรีคิกนะครับ โอ้ลูกนี้นี่ทำเอาเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยตะบะแตกเลยนะครับ ถีบเก้าอี้ <laughs> นะไอ้ลูกนั้นนะแล้วก็มาโดนไอ้ลูก สองหนึ่ง จากลูกโหม่งของกาเบรียลมากันเยสซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย มันมีเตือนไปรอบหนึ่งแล้วลักษณะเดียวกันเลยมากันเยสโดดเข้าไปแล้วก็มันโหม่งไม่ตรงนะครับ ลูกที่ได้ประตูเท่ากับว่ามากันเยสเนี่ยแกทำสถิติโหม่งในเกมบิ๊กแมตช์สองนัดติดต่อกันเลยนัดที่แล้วในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ทำประตูได้ในการพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นัดนี้ก็มาทำได้ที่บ้านของซิตี้คือมันเป็นแผนที่ใช้ได้ดีมาโดยตลอดของอาร์เซนอลนั่นก็คือเอาผู้เล่นตัวใหญ่ๆครับเข้าไปอยู่ในกรอบหกหลาแล้วก็ ไปแซนด์วิชผู้รักษาประตูไว้นะครับแล้วก็โถมเข้าไปที่เหลือโถมเข้าไปแล้วก็ถ้ามันตกใส่กระบาลก็คือพันอย่างว่านะครับแต่ไอ้ลูกเนี้ยคายวอลเกอร์เนี่ยโดนเผาเต็มๆแกไปทำจะแจ๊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 ะอยู่อย่างนั้นนะครับทำอะไรนะครับก็เสร็จสิครับ ทีนี้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนอีก มันเปลี่ยนโฉมหน้าไปอีกนะครับหลังจากที่โรดี้ออกเปลี่ยนโฉมหน้าอาร์เซนอลพลิกกลับมานำ ทีนี้เลนดอร์ทอสซาเนี่ยไปโดนใบเหลืองใบที่สอง ไอ้ใบนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการไปกระโดดไปอัดแบร์นาโด แต่มันเกิดจากการที่เขาอะไปเตะบอลทิ้งครับโอ้โหซึ่งคือเกมเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเครียดนะครับความกดดันและการความคาดหวัง นักฟุตบอลก็มนุษย์นะฮะ มันเกิดขึ้นได้แล้วโอ้โหทอสซาก็คงจะคงจะเสียใจอะนะครับลูกนี้แล้วก็ทำให้ครึ่งหลังเนี่ยเกมมันเปลี่ยนอาร์เซนอลต้องเล่นระบบไม่มีกองหน้าครับแล้วก็เอาเบนไวท์เนี่ยลงมาเสริมอีกคนหนึ่งนะฮะนั่นก็คือแทนที่ของบูโยซากาเล่นระบบ ห้าสี่ศูนย์ เมื่อซิตี้เริ่มครองบอลแล้วก็เล่น หกสามศูนย์ เมื่อซิตี้ขยับเข้ามาอยู่ในระยะ สามสิบ หลาเราจะเห็นได้ว่าผู้เล่นซิตี้เนี่ยขึ้นมากดอยู่ ยี่สิบ หลาหน้าประตูเต็มไปหมดเลย ประเด็นมันอยู่ที่ว่า หลายคนก็มองว่าถอดซาก้าไปเนี่ย มันดีหรือไม่ดี ผมมองว่าจุดนี้เนี่ยอ่านใจกันนะครับอ่านใจกับอาร์เตต้าว่า พอเวลาที่มันรับ หกสามศูนย์ เนี่ยไอตัวสามข้างบนเนี่ยมันจะต้องใหญ่พอ เพราะว่าซาก้าลงมามันจะเล็กไปตัวหนึ่งเพราะว่าเขาก็ไม่ต้องซ้อมว่าทิมเบอร์มันอยู่ขวานะฮะพวกเขามีเซนเตอร์อาชีพยืนอยู่สี่คนพร้อมเพียงแล้วไล่จากซ้ายไปขวาก็คาลาฟิออรี่นะครับอ่าอ่ะมาการเยสซาลีบาแล้วก็เบนไวท์ที่ลงมา แล้วก็ถอนเอาตัวของ มาร์ติเนลลี่เนี่ยมาปิดซ้ายคนหนึ่งเพราะนั้นมันก็คือมันต้องทำอย่างนี้เนี่ยแหละครับมันคือวินัยในเกมซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยแสดงให้เห็นวินัยที่น่ากลัวจริงๆนะครับพวกเขาไม่มีกัปตันทีมที่เป็นจอมทัพตั้งแต่เริ่มเกมและเหลือสิบคน กว่าห้าสิบนาทีนะครับในเกมนี้ แต่สามารถบีบซิตี้เนี่ยเข้าพื้นที่แนวลึกไม่ได้เลย แล้วก็บีบให้ซิตี้เนี่ยให้แบ็กยิง ให้กองหลังยิงท่านสังเกตครับพวกเขาทำได้แล้ว พอมันไกลปุ๊บ แล้วก็มีครับที่ขยับเข้าไปแต่คนยิงอ่ะมันไม่ใช่มือปืนตั้งแต่แรกครับ แล้วมันเป็นกองหลังไปยิงแต่ก็ยังไงก็ต้องชมดาบิดลายาเหนียวจริงๆและนี่คือสาเหตุที่มันชัดเจนแล้วว่าทำไม อาร์เตต้าเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนเปลี่ยนแบร์เลโนมาเป็นแอรอนแรมสเดลแล้วพอถึงเวลาปุ๊บก็เปลี่ยนแรมสเดลมาเป็นดาบิดรายานะครับแต่สุดท้ายแล้วซิตี้ มันก็คือซิตี้นะครับแม้ว่า แม่ทัพตัวจริงจะไม่สมบูรณ์อย่างเควินเดอบรอยและคนที่คุมทัพอยู่อยู่ๆก็ตกม้าระหว่างศึกเจ็บไปซะอีกอย่างโรดี้ก็ยังกลับมาตีเสมอได้จากลูกยิงของจอห์นสโตนซึ่งมาเป็นตัวสำรองนะครับ โอเคเกมนี้มันจบลง ด้วยผลเสมอ สองสอง แมนเชสเตอร์ซิตี้เอง เอ่อเสียสถิติ เสียสถิติชนะรวดไปแล้วนะครับแต่กลับขึ้นเป็นจ่าฝูงแต่ผลเสมอท่านดูดีๆเกมเนี้ย ซิตี้เหมือนชนะเลยครับขณะเดียวกันอาร์เซนอลเหลือสิบตัว นำมายาวตลอดเลยพอโดนตีเสมอแบบนี้ได้หนึ่งคะแนนกลับบ้านจริงๆมันเป็นสิ่งที่น่าพอใจแต่ถ้าเรามองแบบนี้นะเสียดายมันน่าชนะนะครับนี่คือหลังเกมของ Big Match มันจริงๆครับถ้าจำเป็นต้องเลือก Man of the Match แบบบีบคอกันจริงๆเนี่ยจริงๆผมเลือก ผมเลือกกองหลังอาร์เซนอลนะครับแต่คือรายาเนี่ยมันก็ชัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมชอบ ซาลิบาครับ <laughs> ผมชอบซาลิบายืนชิดไม่ผิดตำแหน่งเลยนะครับไม่ผิดตำแหน่งจริงๆในเกมนี้ ก็เสมอกันไปมันจริงครับสำหรับ Big Match ในวันนี้นะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับไม่มีภาพไม่มีอะไรหรอกพอจบนี่แล้วก็พูดเสร็จนอน <laughs> นอนแล้วพี่ทิศเอ้ยไปแล้วสวัสดีครับ นอนแล้ว